ให้ทุกคนสวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้ปีใหม่ทั้งทีจอยก็เลยมีบ้านหลังที่สวยมากนะคะ เหมาะกับทุกคนเลยแล้วก็บ้านนี้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านเซนโทรอ่อนนุชสุวรรณภูมินะคะ อยู่ใกล้สุวรรณภูมิประมาณ แปด โลครึ่ง แล้วก็หน้าบ้านถ้าสวยขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูในบ้านต่อ แต่ว่าหน้าบ้านจะให้เห็นว่าถนนเข้ามานะคะ จากซอยหกปุ๊บเข้ามานี่เลย แล้วก็อันนี้เป็น เป็นเป็นสุดซอยนะคะ ก็บ้านเราก็อยู่ประมาณกลางๆ มีอีกสามหลังกว่าจะเข้าไปถึงสุดซอยนะคะ ก็นี่เลย พื้นที่นะคะ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด ตารางวา ก็คือใหญ่พอควรเลย เห็นได้ด้วยการที่สามารถจอดรถในตัวบ้านได้ถึง สามคันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่างนั้นนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด เลยนะพวกเธอ เดี๋ยวจอยพาไปดูรอบบ้านก่อนนะคะ บ้านนี้เนี่ยหลังใหญ่โตก็คือ สี่นอน ห้าน้ำ My God แค่จอยได้ยินตอนแรกจอยก็ตื่นเต้นที่จะมาดูแล้วนะคะ ข้างบนตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ เรียบร้อยปูกระเบื้อง มีสนามหญ้า ถ้าใครอยากจะตั้ง โซนหมูกระทะตอนเย็นอีกแล้วนะคะ ใครชอบสายปาร์ตี้ก็คือมีร่มแบบนี้ให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าสามารถจะตั้งโต๊ะ นั่งชิลๆได้นะคะ จัดสวนเพิ่มเติมได้อีก ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างนะคะ มีน้องหมาน้องแมวหรือว่าลูกเราสามารถตั้งตั้งของเล่นได้เนาะ สไตล์คนมีครอบครัวนะคะ อ่าเดินได้รอบบ้านเลย คือบ้านนี้กู๊ดดีลมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นว่ามันดีมาก ดีมากขนาดไหนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือบ้านพี่เขานะคะ ยังอยู่ก็คือพร้อมย้ายตลอด เดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยจอยใช้วิสัยทัศน์นิดนึงว่า พอเอาของออกไปแล้วเนี่ย มันก็จะโล่งว่างแล้วก็สวยงาม ก็คือบ้านหลังนี้ ประมาณ ปีครึ่งเองอะนะคะ ก็ยังใหม่อยู่เลย ตรงนี้รอบบ้านก็ตรงพื้นนะคะ ยังเป็นหินเป็นหินอยู่เลย เพราะฉะนั้นจะต่อเติมหรือว่าจะทำเป็นพื้นทางเดินอะไรอย่างเงี้ย คือง่ายมาก เพราะว่าตอนนี้แค่เอาหินออกไปก็คือปรับเปลี่ยนตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้างบ้านนะคะ แล้วก็ออกมาจากครัว ซึ่งครัวนี้จะเป็นครัวปิด เดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นโซนที่เราสามารถตากผ้าได้อ่ะแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะตก ประมาณเฉียงเฉียงฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็ตั้งเครื่องซักผ้า ลานซักล้างด้วยดิ ลานซักล้างเนี่ยก็จะเป็นขอบไหม เออ แล้วก็มีมีท่อน้ำนี่คือโครงการนี้ทำดีอ่ะ จอยเห็นวัสดุแล้วก็ตัวผนังตัวอะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยค่ะ ใหม่แล้วก็ไม่มีแบบไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย โครงการนี้ดีถูกถูกใจประทับใจนะคะ อ่ะพื้นลงจอดรถก็ปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยทำความสะอาดง่ายนะคะสามคันจอดไปเลย อ่ะคราวนี้แค่นอกบ้านนะคะ เห็นได้แล้วว่ามีบิวแล้ว เพราะฉะนั้นในบ้านไม่ต้องห่วง คือเลิศเวอร์กว่านี้มากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้รองเท้าที่เก็บเป็นสัดส่วนแล้วไม่ต้องพัดไม่ต้องทำเอง โทนสีนะคะ เข้ากับกระเบื้องเห็นไหม บอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของมีรสนิยม แล้วก็ พร้อม ที่จะส่งมอบสิ่งที่ดีๆ ที่เขาเลือกมาแล้ว เขาไม่ได้แบบตั้งใจจะ จะขายหรอกแต่ว่าบังเอิญว่ามีแผนธุรกิจเอ้ยมีแผนชีวิตที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นกว่านี้ก็เลยจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ เชิญเข้าบ้านค่ะ อ่าพอเข้ามาถึงปุ๊บนี่เห็นไหมมีความบิ้วมีความ ผนังใด ๆ ต่างๆนะคะผ้าม่านก็เป็นสีเทา ตัวโซฟาก็เป็นสีเทาเข้าแบบเข้าธีมเข้าโทนคุมโทนดีนะคะ แล้วก็ตรงบิ้วตรงนี้ก็ไปด้วยกันกับทีวีเลยให้พวกท่านนะคะ ซึ่งของเนี่ยถามเดี๋ยวเขาย้ายออกไปก็จะโล่งๆนี่แหละก็ดูเลยสวยๆ พวกเฟอร์ใหญ่ ๆนะคะ ก็ให้นะคะ อย่างเช่นทีวี ตู้เย็นตู้เย็นมีสองตัว อืมเดี๋ยวพาไปดูนะคะ แล้วก็พวกโซฟาโต๊ะอะไรอย่างนี้ก็ให้เลย แล้วตรงนี้นะคะอ่านำเหนออันแน่ แอบของเล่นของลูกได้นะคะ แล้วก็นั่งทำทำงานได้อีกนั่นนั่นนั่นอย่างนี้นะ อันนี้แบบว่าเป็นการ sample จากพี่เจ้าของบ้านผู้น่ารักของจอยนะคะทำให้ดูนะแล้วก็ตรงนี้มีผ้าม่านนะคะ ปิดโถงเพื่อว่าแอร์จะได้ไม่เปลืองแล้วแอร์ แอร์แบบถ้าไปติดเองก็หลายหมื่นมากเลย เพราะเป็นแอร์ฝังผนังนะคะ ไม่ใช่แอร์ฝังฝ้าพูดอะไรฝังผนังนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เนี่ยทำไว้ให้แล้ว สวยงามแล้วก็เข้ามุมเนี่ยตรงนี้พอดีเลยเก็บซ่อนใช่ไหมโอ้ดูดีอ่ะ เห็นแล้วก็มีความสุข แต่จะบอกว่าเปียโนตัวนี้ไม่ได้ให้นะจ๊ะเพราะมูลค่าแสนหนึ่งขอกับขอ อ่า move นะคะ move แล้วก็สิ่งที่ให้ก็คือนี่เลยโต๊ะกินข้าวอ่ะอยากให้ดูใกล้ๆนะคะ ทั้งเก้าอี้ ทั้งโต๊ะนี่คือเลือกมาแบบคุณภาพดีสุดราคาสูงเวอร์นะคะ มี chandelier ด้วย แน่ๆชอบละสินะคะก็เดี๋ยวไปดูครัวก่อนก่อนที่เข้าไปดูห้องนอนล่างนะคะ ตรงนี้ก็ เนี่ยตู้เย็น อันนี้ไว้เก็บน้ำดื่ม น้ำผลไม้ใด ๆนะคะมีเนี่ยนี่เห็นไหม มีการ drink ได้ด้วยนะคะ เก็บของตู้เนี้ยเป็นบิวหมดเลยนะคะ ไม่ได้แถมมากับบ้านนะคะ แต่ว่าเขาก็บิวขึ้นมาให้กับเจ้าของบ้านคนถัดไปอย่างเช่นพวกเธออะไรอย่างนี้นะคะอ่ะคราวนี้เข้าครัวกันค่ะ นี่ไง ที่บอกว่าเป็นครัวปิดใช่ไหมเวลาเราจะผัดอะไรแบบชูชีผัดกะเพราใด ๆ ที่มีกลิ่นนะคะเราก็ปิดไม่ให้มันเข้าไปเหม็นในตัวแอร์ในโถงของเรานะคะ ก็เปิดประตูไอ้ยเปิดหน้าต่าง เปิดประตูแล้วก็ทุกบานนะคะ จะเป็นมุ้งลวดให้กับเราแล้ว อันนี้ก็คือเปิดออกไปแล้วก็เจอ นี่ไงลานซักล้างแล้วก็เครื่องซักผ้าที่จอยพาไปโม้เมื่อกี้นะคะอ่า แล้วก็ ขายเตาก็ได้เดี๋ยวสาธยายเตาให้ฟัง เตานะคะกับ hood ดูดควันเฮเบเล่นะคะ เป็นของ เยอรมันฮะใช่ไหมประมาณนั้นเยอรมัน จอยว่าน่าจะใช่นะ ถ้าผิดก็อิตาลีประมาณนี้ ก็พูดไปนะคะ ตู้เย็นนี้นะคะฮิตาชิเปิดปุ๊บสี่ประตูแต่จะไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวเห็นว่าเขามีอะไรกินบ้าง เดี๋ยว <laughs> เราจะหิวนะ ก็ห้าหมื่นให้ไปเลย แล้วก็ พวกเคาน์เตอร์ครัวต่างๆนี้นะคะ พี่เขาบิวมาให้แล้ว ตอนแรกโครงการให้มาแต่ว่างๆ แล้วเขาก็ใส่แบบหน้าบานให้เราแล้วได้เก็บของเข้าไปอย่างสวยงามแล้วก็แอบซ่อนนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันอ่าตอนแรกโครงการให้มาแค่นี้แล้วก็ว่างๆใช่ไหมแต่พี่เขาก็ทำ หน้าบานให้เราเรียบร้อย ตรงนี้ด้วยนะคะ อืมดีเลย นี่แหละประมาณนี้ แล้วซิงก็ใหญ่นะคะ ท่านแม่บ้านทั้งหลายนะคะ เวลาเราล้างซิงค์เล็กๆก็จะขัดใจใช่ไหมแต่อันนี้ซิงค์เลิศซิงค์เบอเริ่มเทิมนะ ล้างอย่างเต็มที่ อืมแม้กระทั่งจอยไม่ใช่แม่ศรีเรือนขนาดนั้นก็ยังประทับใจนะคะ จบข่าวเรื่องการทำครัว เชิญออกไปด้านนอกต่อนะคะ อ่า นี่ก็มีหน้าต่าง ให้เราแล้วก็นี่คือค่ะฝาผนังที่ทำแล้วทำให้บ้านเนี่ย ยกระดับความงามแล้วก็มูลค่าสูงดูดีนะคะ ถ่ายรูปเข้ามาในบ้านก็คือสวย ได้เลย อย่างนี้ อันนี้คือห้องนอนล่างนะคะ นี่เป็นห้องแบบ ห้องเรียนออนไลน์ของลูกนะคะ ลูกวัยสิบสองขวบของพี่เขานะคะ แล้วก็เป็นเก็บของคุณพ่อคุณพ่อก็ดูออกเลยว่าทำอาชีพอะไรคะนักบินนั่นเองนะคะ เออ ดีไปอีกนะ แล้วก็ นี่แหละ พวกเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดี๋ยว move ออกไปให้พี่ก็จะได้ทำเป็น ถ้าสมมติใครมีอ่าคุณตาคุณยายที่อาสูงอายุนะคะ ก็สามารถอยู่ในห้องนี้ได้เลย เพราะว่าหลายคนหาบ้านที่มีห้องนอนล่างถูกไหมแต่ห้องนอนล่างที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดามีห้องน้ำในตัวนี่ไง นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงมีถึงห้าห้องน้ำในบ้านนะคะ นี่ใหญ่หรูใหญ่หรูหราเลยใหญ่โตนะคะ นี่ทำกระจกบานสไลด์ปิดไม่ให้เราเรียบร้อยแล้วด้วย คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าสมมติเราซื้อบ้านใหม่แบบนี้แล้วก็จะบิ้วขนาดนี้นะ ปกติต้องใช้ต่ำๆนะคะสี่ห้าเดือนอะกว่าจะได้เสร็จขนาดนี้เพราะว่าเวลาเราสั่งเฟอร์บิวนู่นนี่นั่นเขาต้องไปเตรียมไม้ใช่ไหมแล้วก็วัดขนาดแล้วก็ไปผลิตสั่งทำที่โรงงานกว่าจะมาติดตั้งแล้วก็เต็มขนาดนี้นะคะก็อันนี้ก็ save เวลาซื้ออย่างเดียวแล้วบ้านนี้ good deal เดี๋ยวค่อยบอกราคาอยากรู้ใช่ไหมแต่แต่ว่าขอให้จอยพูดจบก่อนเนาะอ่ะก็ดูไปรอบๆก็ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นประตูออกหน้าบ้านเอ้ยออกที่โรงจอดรถนะคะเนี่ยมีมีหน้าต่างด้วยอ่ะแหละแล้วก็ เก็บของใต้บันได ซึ่งก็ใครสาย ซี เอฟ เก็บกระเป๋าเดินทางอะไรก็อยู่ในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำล่าง ห้องน้ำล่างตรงที่โถงรับแขกตรงนี้ก็จะไม่มีอาบน้ำนะ แต่ว่าก็ใหญ่ กว้างขวางดีนะคะ สะดวกสบาย อ่ะคราวนี้ก็พาขึ้นข้างบนแล้ว บ้านหลังนี้เนาะก็มีห้าแอร์มีแอร์ห้าตัว มีห้าแอร์นะคะ ก็คือมีสี่นอนใช่ไหมก็คือสี่ตัว แล้วก็มีโถงเป็นแอร์ตัวใหญ่ที่อยู่บนฝ้านี้หนึ่งตัวนะคะ ไปเลย ขึ้นไปข้างบนกัน บันไดก็ดีกว้างขนาดนี้เลย สะดวกสบาย ผ้าม่านก็เป็นผ้าม่านทึบแสงนะคะ เวลาเรานอนเนี่ยถ้าเราปิดมิดก็คือหลับสบาย ไม่รู้เลยว่านี่คือเช้าแล้ว แต่ว่าเขามีผ้าม่านโปร่งไง อ่ะตรงนี้เป็นโถงอเนกประสงค์นะคะ จะตั้งทีวีอีกหนึ่งโถงแยกกันกับข้างล่างก็ได้ หรือว่าจะทำเป็น โซน เก็บของหรือว่าจะ ทำโต๊ะทำงานอ๋อบางคนชอบมีมุมอ่านหนังสือใช่ไหมก็ตรงนี้ก็ได้ ก็อาจจะติดแอร์เพิ่มหรือไม่ติดก็แล้วแต่นะคะ แต่ตอนนี้ตรงนี้ไม่มีนะ ตรงนี้ก็เป็นพระนะคะ ซึ่งจอยขอพรเลยว่าขอให้ทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ชอบบ้านหลังนี้แล้วนัดเข้ามาชมแล้วก็ตัดสินใจซื้อทันทีนะคะ ท่านก็บอกว่าโอเคได้เลยนะเห็นไหม ท่านใจดีกับจอยเมตตาจริงๆนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอน master ก็จะมี built-in อีกแล้ว เอออะไรมันจะดีขนาดนี้นะคะ เตียงก็เป็นเตียงหนัง นี่เลยหกฟุตใหญ่โตนะคะ แล้วก็หน้าบ้าน อ่ะ จอยให้ชมหน้าบ้านจากระเบียงด้านบนชั้นสองนะคะ ออกไปแบบนี้ อันนี้คือเพื่อนบ้านเราแล้วก็ เอ่อ สิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านที่เงียบสงบแล้วก็หน้าบ้านเนี่ยไม่มีบ้านกั้น ไม่มีบ้านกั้นทางลมถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดประตูหลังบ้านหรือว่าหน้าต่างหลังบ้านก็จะถ่ายเทได้อย่างดีไปอีกนะคะ อ่า อย่างนี้เดี๋ยวอย่าลืมปิดปึ๊บอย่าลืมนะคะ ก็จะไปพร้อมกับเตียงกับเฟอร์กับกับ built-in ต่างๆเลยแล้วก็แอร์ตัวใหญ่ ตรงนี้นะคะตู้เสื้อผ้าจัดเต็ม อันนี้โซนแต่งหน้าของสาวๆนะคะ นี่ก็เก็บเสื้อผ้าไปเลย บิวมาให้แล้วนะคะดูดีๆ แล้วก็ห้องน้ำแน่ เชิญชมห้องน้ำค่ะ นี่ห้องน้ำในตัวห้อง master นะคะ โอเค คราวนี้ก็ไปต่อนะคะ จะไปดูห้องนอนเล็กชั้นสองนะคะ ก็ข้างบนเนี่ยชั้นสองจะมีห้องนอนสามห้องนะคะ มาดูห้องนี้ก่อนเลย ห้องนี้นะคะเป็นห้องของลูกเขานะคะ ก็คือ ก็จะเป็นเตียง เหมือนจะสี่ฟุตอะสามฟุตครึ่งก็ไม่ใช่หรือจะถึงห้าฟุตหรอก็ไม่ไม่เชิงนะคะ ก็นี่แหละประมาณนี้ แต่ว่า คือห้องนี้นะคะ ห้องห้องวัยรุ่นน่ะ ก็เลยต้องขึ้นตรงนี้หน่อย ด้วยด้วยจากการ built-in นะคะ ข้างล่างเนี่ยสามารถจะเก็บเก็บของได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นสามลิ้นชักนะคะ แล้วก็เดินขึ้นตรงนี้เล็กน้อยเนาะจอยบอกเอาไว้จะได้ พอได้เห็นภาพนะคะ แล้วก็มาเข้าห้องน้ำค่ะอ่ะมาเลย ห้องน้ำในห้องนอนเล็กห้องนี้นะคะ นี่แต่ละห้องน้ำก็ดูดี ก็คือถ้าใครซื้อไปอ่ะ คือพร้อมทุกอย่างเลย แล้วก็อาจจะแบบว่าคุณจอยขอ big clean แบบให้ได้ feeling ที่เราได้บ้านหลังใหม่ เพราะว่าการ big clean ก็คือ ตัวกระจกภายนอกภายในในห้องน้ำอะไรนี่ก็จะแวววับหมดเลยนะคะ ก็ใช้ตังค์ใช้ตังค์แล้วก็ง่ายมากหมื่นเดียวนะคะอ่ะคราวนี้ก็อยากให้ดูบิวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบิวหัวนอน เก็บของได้ เป็นตู้เสื้อผ้าเนาะแล้วก็เป็นชั้นวางของแล้วก็ชั้นทีวีแบบนี้เลย เป็นโต๊ะแต่งหน้าหรือว่าโต๊ะทำงาน โต๊ะทำการบ้านได้เลยนะคะ ตรงนี้ อืมมีทั้งบิวมีทั้งเฟอร์มีทั้ง บนฝ้ามีอะไรใด ๆ ให้เราครบแล้วนะคะ แล้วก็ห้องนอนนี้เป็นห้องนอน เมื่อกี้ห้องนอนซ้ายอันนี้ห้องนอนขวานะคะ ห้องนอนขวาเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ใช้งานก็ออกจะประมาณห้องเก็บของนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ถ้าใครมี สมาชิกในบ้านเยอะ ตรงนี้เป็นฐานเตียงเนาะฐานเตียงสามฟุตครึ่งนะคะ แล้วก็มีเก็บของใต้ใต้ฐานเตียงนี้อีกสามลิ้นชัก อืม เน้นบ้านเรียบร้อยเก็บของได้เยอะนะคะ แล้วก็ มีบิว มีบิวตู้แล้วก็ชั้นเก็บของนี่ นะคะ แล้วก็นี่แหละโต๊ะตามที่เห็น แล้วก็มีห้องน้ำในตัว เพราะฉะนั้นห้องนอนทุกห้องในบ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องน้ำเป็นของเขาเอง ซึ่งมีความเป็นส่วนตัว มีความ privacy สูงนะคะเออดีมากเลยสะดวกสบายนะคะ ก็ประมาณนี้
ยังไม่จบค่ะ จอยพาแวบมาดูที่ Clubhouse นะคะ นี่เลย Central Club นะคะ ก็เป็น อยู่ทางหน้า หมู่บ้านเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอสระว่ายน้ำ จริงๆก็ไม่ได้กะว่าเอ้ยจะพามาชมสระว่ายน้ำกะว่าแบบถ่ายรูปไปเฉยๆก็พอ แต่ว่าไม่ไหวจะเคลียร์ก็เลยต้องพามาอัดคลิปมาให้ดู สถานการณ์จริง ๆนะคะ ว่าเป็นแบบนี้สวยงาม แล้วก็อ่ะตรงนี้ก็คือเป็น ห้องน้ำนี่แหละ ห้องน้ำเวลาเรามาเล่นน้ำนู่นนี่นั่นนะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้จะเป็นห้องเหมือนกับว่า ถ้าเราแบบนัดใครมาเซ็นสัญญาอะไรอย่างนี้ หรือว่านัดคุยอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ใช้ห้องรับรองตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องฟิตเนสกับห้องเด็กข้างบนนะคะต้องเดินอ้อมมาทางด้านหน้านิดหน่อย นี่เผื่อเรามีเด็กตัวเล็กๆพามาเล่นได้ นี่เลยน่ารัก นี่คุณพ่อคุณแม่ก็นั่งเล่นนั่งรอ ลูกๆก็เล่นตรงนี้ได้นิดหน่อยนะคะน่าดีเนาะ มีเนี่ยมากระโดดกระดึกกระดึกของเล่น ไปเลย เดี๋ยวนะคะบ้านหลังนี้ถ้าสมมติว่าใครซื้อบ้านหลังนี้พร้อมกับเป้าหมายว่า ฉันจะต้องมีสุขภาพที่ดีขึ้น หุ่นเพรียวซิกแพคใดๆก็ตาม ขอให้ได้มาบรรลุจุดประสงค์เป้าหมายนั้นที่บ้านหลังนี้ แล้วก็ใช้ฟิตเนสนี้ไปเลยให้เต็มที่นะคะ ให้คุ้มค่าส่วนกลางที่เราจ่าย ตารางวาละสามสิบบาทต่อปีนะคะ อันนี้ก็อีกห้องรับรองหนึ่งนะคะเล็กๆ แล้วก็ฟิตเนสอีกสามทุ่ม นี่เลย ปึ๊บ นี่แหละค่ะที่ภูมิใจนำเหนอเป็นไงคะบ้านที่จอยพามาชมสวยทุกหลังถูกไหมแล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยสวยตั้งแต่ภายนอกยันภายในสวยตั้งแต่ภายในยันภายนอกนะคะ ทุกคนกำลังรอราคาที่จอยกำลังจะบอกอยู่ใช่ไหมราคาเพียงแค่เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นเท่านั้นนะคะ ถ้ามาซื้อใหม่ตอนนี้แล้วก็บิวขนาดนี้นะคะ อันนี้คือกู๊ดดิวมากจะไม่สามารถได้ราคานี้อีกเลย ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นตัวจริงนะคะ โทรหาจอยได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า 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 สาม หก หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ เดี๋ยวจอยจะบอกความลับให้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันกู๊ดดิวในเรื่องของราคายังไง แต่ว่าถ้าเจ็ดล้านหกเก้าตอนนี้หาขนาดนี้แล้วก็แถมเฟอร์เบอร์นี้ก็ไม่ได้อีกแล้วนะคะ สรุปอีกทีหนึ่งว่าหมู่บ้านนี้นะคะเซนทรัลอ่อนนุชสุวรรณภูมินะคะ อยู่ที่ซอยกิ่งแก้ว สามสิบเจ็ด แล้วก็พื้นที่ของบ้านนะคะ ขนาด ห้าสิบแปดจุดเจ็ด ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยก็คือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมด ห้า นอน เอาใหม่ สี่ นอน ห้า น้ำนะคะ แล้วก็ นี่แหละ จอดรถได้ สาม คัน ถ้ามีอะไรมากกว่านี้ที่จอยยังไม่ได้ให้ข้อมูลนะคะ ก็สามารถรีบโทรมาเลยจะคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะคะ ขอให้ได้เจอกัน แล้วก็ เอาไว้เจอกันใหม่ในบ้านหลังหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ